ครับ ครับกับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ทุกที่ทุกทางผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ทั่วทุกทิศแล้วครับสารทิศ ครับสวัสดี พี่น้องเพื่อนฝูงทุกท่าน ครับก่อนอื่นขอรายงานตัวครับช่องคนรักเกษตร ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เพื่อนฝูงพี่น้อง น้องนุ่งลูกหลานไอ้ไส้ ทุกชมรมทุกหน่วยงานครับที่เขามา ให้เป็นกำลังแรงใจช่องคนรักเกษตร มื้อนี้ก็สิขอ ถ่ายทำนำเสนอ เช้าๆครับก่อนสิ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็รู้สึกว่า ดีครับพี่น้องเพื่อนฝูง ครับ ทุกท่านทุกที่ ทุกชมรมทุกหน่วยงาน ขอให้มีความสุขในการทำงานครับ มื้อนี้เป็น วันหยุดกับพักผ่อน อย่างเต็มที่ครับต่างคนต่าง เมื่อยล้าในการงาน ครับชีวิตของคนเฮาก็ต้องดิ้นรนสู้ต่อไป ทุกชีวิต ทุกครอบครัว ย่อม สู้เพื่อความอยู่รอด ครับ พี่น้องเพื่อนฝูง กะเฮากะ สู้ไปครับ ขอเป็นกำลังใจทุกท่าน เรือนนักสู้ก็ขอให้ มีสุขภาพ แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคโรคค่า โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ให้ขาดแคล้วครับพี่น้องเพื่อนฝูง ครับก่อนอื่น ผมคิดฮอดคิดถึงแฟนคลับทุกท่านครับเขามารับเยี่ยมชม ช่องคนรักเกษตร เพื่อให้เป็นการ รับชม เพื่อได้ความรู้ครับ ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ได้ความคิดความอ่าน จากช่องทาง YouTube ที่เฮาได้หยิบยกประเด็นนำเสนอ พี่น้องเพื่อนฝูงการ ดำรงชีพ ทุก ทุกคนทุกท่าน จำเป็นครับ สรรหา คิดหาใส่ความคิดใส่ความสติปัญญา เฮ็ดจังใด ครอบครัว จังสิดีขึ้นทุกท่านก็คิดแบบ ไปแบบเดียวกันครับผมครับ ครับพี่น้อง ความ อึดความอยากความจน เฮ็ดให้เฮา มีใจ ต่อสู้ ครับคือผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับการเรียนรู้การศึกษาเฮากะ อ่า บ่ได้เรียนสูงส่งคือข้าราชการได้เป็นข้าราชการเป็นเจ้าเป็นนาย เฮากะเฮ็ดแบบพื้นฐาน เป็นอาชีพอิสระครับพี่น้อง เพื่อนฝูง ทุกท่านที่เคารพเฮาเฮ็ด อาชีพของเฮา อ่าเป็นข้าราชการเป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายก็ล้วนแล้วแต่ มีผู้หลักผู้น้อยผู้ใหญ่ อ่าอยู่ใต้ การบังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่คือเก่าครับอันนี้เฮาเฮ็ดเกษตร อ่าของเฮาเฮ็ดเป็นภาคปฏิบัติ เฮ็ดบ่มีผู้บังคับบ่มีอ่าผู้ อ่า เกี่ยว กอด คุมเฮา อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดเลย เกิดจาก ความคิดความอ่าน เกิดจากสติปัญญาครับพี่น้อง ภูมิปัญญา ก่อนอื่นก็ลงมือมาเฮ็ดก็เฮ็ดคอยเฮ็ดคอยทำ คอยเฮ็ดคอยทำคอยเฮ็ดคอยหา แล้วก็เกิดความรู้ เกิดความรู้คือภาคปฏิบัติที่เฮาเฮ็ดเฮาทำ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมพี่น้อง พืชผักเรานี่ที่เฮาได้นำมาเฮ็ดมาทำมานำมาปลูก ล้วนแล้วแต่เกิด จากประสบการณ์ครับพี่น้องเฮาก็ได้มาปรับมาปรุง การปรุงดินการรักษาหน้าดินการ รักษา พืชผัก เฮ็ดจั่งใดจั่งสิงอกงามเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่รอดเฮ็ดจั่งใดเขาสิได้เป็นหมากเป็นผลให้เฮา ได้ความอุดมสมบูรณ์ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันเป็น วิธีการ หรืออาชีพที่ มั่งคั่งและยั่งยืนและมั่นคง ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดไปนำปีนำเดือนนำมื้อนำเว็นพี่น้อง อ่าเฮา ความขัน อย่าให้มี ในสันดานของคนจนครับ เพราะว่าเฮาต้องมีความอดทนความขยัน มาอันดับหนึ่งครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างทุกมื้อนี่ การเป็นอยู่การเอาตัวรอด เป็นสิ่งที่ลำบาก ผมว่าเป็นสิ่งที่ลำบากคนเฮา ล้วนแล้วแต่ ทุกสิ่งทุกประสบการณ์ เหตุการณ์เหตุงานมีหน้าที่ตำแหน่ง การงานก็เป็นการลำบาก คือกันครับ ลำบากใจครับ แต่สำหรับเฮาบ่บ่ได้ถึงกับว่าลำบากใจครับพี่น้องเฮาลำบาก กายก็จริง จิตใจเฮาเฮาเป็นอิสระเฮาบ่มี เจ้ามีนายมาบังคับมาคุมเฮา เฮาก็เฮ็ดไปครับเป็นมื้อเป็นเว็นเป็นปีเป็นเดือนไป <coughs> มีสิ่งมีของ จำหน่ายขายไป ทั่วสารทิศพี่น้อง ฝากฟรีฝากน้องฝากเพื่อนฝากฝูงอย่านิ่งดูดายครับ อย่านิ่งดูดาย ซ้ำ บ่ทันสายเกินไปครับ ถามผมผมบอกได้เลยว่าการเหตุการณ์ทำในหมู่นี้เราหมู่นี้ของพวกนี้ เป็นปลูกพืชหมุนเวียนล้มลุกหรือ พืชยืนต้น สำหรับพี่ปุ้ยครับพี่น้องปลูกลงไป สากกำเบียยันเรือรบนำลงไปครับ อ่าพื้นที่เฮามี หลายหรือมีหน่อยก็เฮ็ดให้เป็นคุณค่าเฮ็ดให้มี อ่าประโยชน์เฮ็ดให้ เป็นจุดยืนจุดยั่งของเฮา อ่าที่สามารถเฮ็ดให้มีรายได้ ไปเป็นมือเป็นเว้นเป็นปีเป็นเดือนเลี้ยงชีพเฮาได้เลี้ยงครอบครัวเฮาได้ มันก็ดีเขานะครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ลำบากตื่นขึ้นค่ำมาเฮาบ่ได้ไป อ่าดิ้นรน อ่าสิหาเหตุการณ์เหตุงานเฮาบ่มีเงินเดือนเฮาบ่เป็นราคาบ่ได้เป็นข้าราชการ เฮาเป็นชาวไร่ชาวนาเฮาสามารถ เฮ็ดให้เฮา เป็นตัวของเฮาได้ เฮ็ดให้เป็นอาชีพที่มั่นคงและมั่งคั่งยั่งยืน ครับ ล้วนแล้วเขาเหล่านี้เฮาเฮ็ดไป ครับมื้อหนึ่งปีหนึ่งเดือนหนึ่ง อ่าเขาก็ให้หมากให้ผลเฮาไป อ่าเฮาปลูกอันนี้นั่นแหน่อันนั้นแหน่เสริมแหน่ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดจากการเรียนรู้และสติปัญญาครับเป็นของอยู่ของกิน อ่า ทุก ที่ทุกทาง อ่าทุกเขตทุกจังหวัดอำเภอตำบล อ่า สารโลกนี่ ครับ ล้วนแล้วจะเป็นการอยู่กินแบบ ใส่ของพวกพืชของพวกเรานี่พวกพืชผัก อ่าหมากไม้หมากไร อ่าดำรงชีพหมากพริกหมากเขือ อ่า เขือเทศ มีบักม่วง อ่าผักหอม ผักกาดผักซี่ผักบัวอิหยังกับว่ากันไปเฮาเฮ็ดได้ครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ น่าภาคภูมิใจที่เฮาเฮ็ด ให้เกิดผลผลิต มีได้ตลอดไปครับ การดำรงชีพของคนเฮา มันมีทางเลือกครับพี่น้องเพื่อนฝูง มีทางเลือก การเฮ็ดการทำเฮ็ดจังใดเฮาบ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายครับการที่ลงมาปฏิบัติเฮ็ดภาคเกษตรบ่ได้เรื่องยุ่งยากอิหยังครับพี่น้องบ่ได้ไปสอบยากบ่ได้ไปเรียนยาก อ่า บ่จำเป็นครับ อ่าลงมือทำคือคำตอบสองมือทำคือเกิดสติปัญญา อ่าเกิดความรู้จากเฮาเองประสบการณ์ของเฮาเอง อ่าถามได้ครับถามกันได้บอกต่อกันได้ มีประสบการณ์ด้านเฮ็ดการทำการ ปลูกการฝังการดูแล ดูแลบูรณะ ทุกขีดทุก พืชใหม่ในหัวในสวน อ่าเฮาปลูกพืชช่วงระยะใดสิเป็นเงิน อ่าเขาเรานี่ พืชผักที่สิเป็นแบบนานี้นานี่ที่เป็นเงินที่สุดครับอ่าของค่าตัวเขาสิแพง บ่ว่าบักพริกบักเขือบักแตงบักมี่บักม่วง อ่าหรือบักพริก ผักหอม ครับค่าตัวเขาสิแพง อ่า เฮาเฮ็ดได้นานี่รักษาดีรักษาได้ ครับเพราะว่าคนทั้งหลายช่วงนี้นานี่ อ่าเขาเหล่านี้รักษายากเพราะว่าหน้าฝนนี่ก็คือ พวกแมงก่อกวนพวกบงพวกหนอน ก่อกวนมีวิธีการแบบใดเฮาจะเอานำมา อ่าหลีกเลี่ยง เป็นการหลีกเลี่ยง บ่ได้ใส่สารเคมี อ่าความรู้ที่เฮาได้ เกิดจากการเฮาเฮ็ดเฮาทำเฮารู้ ก็สามารถแนะนำบอกต่อให้พี่ให้น้อง ครับ บ่จำเป็นต้องไปเรียนสารเคมีครับ อ่าเพราะว่าของเรานี่เฮาบริโภคหรือพี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลาน อ่าผู้ทำการทำงานอ่าเฮาต้องมี อ่าจุดยืนจุดยั้ง คิด หรือว่าเฮาเฮ็ดเกษตรบ่แม่นหวังแต่ว่าผลเฮาหวัง อ่าตั้งแต่รายได้บ่แม่นครับเฮาต้องหวัง อ่าคิดเห็น อ่าผู้ กินผู้รับประทาน อ่าเป็นการรับประทาน ที่ปราศจากสารพิษมลพิษ เฮาก็ดีมกดีใจครับพี่น้องอ่าการันตีด้วยการเฮ็ดการทำของเฮาอ่าบ่อย่าไปเล่นสารเคมีครับพี่น้องสงสาร อ่าผู้บ่รู้ซื้อกิน นี่แหละครับพี่น้องการเฮ็ดเกษตรมันก็หลายหลายหลายอันหลายอย่าง หลายความคิดความอ่านบางท่านหรือบางอ่าที่บางทางเฮ็ดไป อ่าใส่สารเคมีก็บ่ได้คำนึงถึงการกินการอยู่ของ พี่น้อง สำหรับ เฮาต้องคิดข้อนี้ครับผู้เฮ็ดเกษตรทั้งหลาย อ่าเฮาต้องคิดข้อนี้ อ่า เฮา ต้องรักษาสุขภาพของผู้อื่น อ่าบ่แตกต่างกับเฮาครับ อ่าทุกชีวิตก็รักตัวเองครับเฮาก็ ต้อง ใส่ใจกับการปลูกการฝังให้การเป็นการหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี มันก็บ่ได้เรื่องมันก็บ่เป็นเรื่องยากครับมันเป็นเรื่องง่ายๆอ่าน้ำหยอกน้ำบงพืชไม้อันใดที่สามารถที่เฮาสินำมา อ่าหมักหมมบ่มไว้ อ่าลงในถังฉีดพ่น อ่ากำจัดศัตรูพืชกำจัดบ่งหนอนเพลี้ย อ่าแมลงวันทอง พวกแมลงก่อกวนบ่งหนอนเกิดจากหยังเฮาก็สามารถรับรู้ อ่า เป็นวิชาการครับเฮาก็เอาตัวนั้น อ่ามา ขับไล่หรือพวกเพลี้ยพวกบ่งพวกหนอน อ่า มันก็แก้กันได้ครับมันก็ตายได้เพราะว่าเฮาก็มีการ อ่าค้นคว้าศึกษาด้วยตัวเฮาเองครับพี่น้อง อ่าการใส่ใจ ใส่สารเคมีก็เป็นการสิ้นเปลืองอีก ครับ ผู้บริโภคอันตรายต่อสุขภาพอีก บ่ว่าแต่ผู้บริโภคบริโภคครับเฮาก็เป็นอันตรายกับตัวเฮา เฮาก็พยายาม ใส่ สิ่งที่ บ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพต่อผู้บริโภคครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับพี่น้องเพื่อนฝูง อ่ากับ ที่ผมได้ถ่ายพี่น้องก็เดี๋ยวว่าเอาคือถ่ายตัวมองเก่าแท้ ทุกวิวัฒนาการทุกก้าวทุกมือทุกเว้นเฮาก็ได้มีการปลูกการฝังการปลูกการเปลี่ยน ไปเรื่อยๆครับ เพียงแต่ว่าเฮายังบ่ทันนำเสนอคือเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยอันใดที่สามารถ งอกงามขึ้นมาหรือ ปัจจุบันนี้ตื่นขึ้นเฮาเฮ็ดหยังเฮา ได้เฮ็ดได้ทำ ได้ปลูกหยังลงไปแต่ละมื้อถ้าเฮาก็ปลูกลงไปครับ สิ่งใดที่เฮาสามารถ นำมาปลูกได้คือพี่น้องเพื่อนฝูงเฮ็ดเกษตรอยากเฮ็ดเกษตรใหม่เด็กรุ่นใหม่ไฟแรง การลงทุนที่บ่ ได้ใส่ต้นทุนสูงก็เริ่มจากหนึ่ง คือเฮามีหยังเฮาก็หามาปลูกอันใดที่สามารถขอน้ำพี่น้ำน้อง มาปลูกเฮาก็ปลูกลงไป ปลูกลงไปแล้วครับ เฮาปลูกลงไปเลยแนวใดที่เฮา คือเฮาเฮ็ดเกษตรใหม่ เริ่มลงมือใหม่ ชักหาบ่ถึงหลังเฮามีอะไรเฮาปลูกครับกล้วยอ้อยซอยปี บัก ฮุง มะละกอตะไคร้ข่าปลูกลงไป ให้เป็น เนียนหนาไปเลยครับปลูกลงไปให้มีหลายหลาก เริ่มลงใหม่เฮาก็เฮ็ดไปตามเฮามีครับพี่น้อง เฮ็ดซ้ำมีดีซ้ำเห็นค่อยเป็นค่อยไป ขึ้นคันไดก้าวก็ก้าวเทื่อละขั้น กินข้าวก็กินเทื่อละคำพี่น้องบ่แตกต่างกันดอกคนเฮา ความสามารถมีทุกท่านเป็นกำลังใจให้น้องนุ่งลูกหลาน ครับ อ่าบ่แม่นว่าโอ้ยบ่มี ทุนมีฮ้อนเฮ็ดอยากเฮ็ดเกษตร อ่าอยากมีเงินก้อนครับบ่ใช่ปัญหาครับเฮาค่อยเฮ็ดค่อยไปค่อยหมุนค่อยเวียนค่อยปรับเปลี่ยนไป ค่อยแก้ค่อยไขไป อ่าเฮาเฮ็ดไป ด้วยความบ่มีเฮาก็เฮ็ดไปเดี๋ยวก็เกิดความหลากหลายอ่า เฮาก็สิมีมาครับการค้าขายการหาอ่าขายของในครัวในสวนเฮาของอ่าพริกเขือเกลือ อ่าพริกเขือ อ่า สิ่งของเหล่านี้แหละครับเฮาขายเฮาก็ได้แล้วเฮาก็ไปต่อยอด อ่าการต่อยอดเป็นสิ่งที่ดีอีกอันนึงครับการ อ่าปลูกพืชหรือ ปลูก อ่าของอยู่ของกินของค้าของขายเฮาบ่จำเป็นต้องไปใส่ อ่าพวกปุ๋ย ครับเป็นการใส่ต้นทุนต้นทุนสูงครับ อ่าปุ๋ยชีวภาพเฮาบ่อึดบ่อยากครับพี่น้องเฮาใส่ฝุ่นขี้ไก่ฝุ่นคอก งามโดนครับพี่น้องอ่าพวกปุ๋ยเคมีเฮาบ่ต้องใส่ บ่จำเป็นครับก็เป็นการสิ้นเปลืองอีก อ่านี่แหละครับแนะนำพี่น้องผู้ที่ อ่า ขาดขาดเขินเขินเฮ็ดเกษตรเฮ็ดน้อยๆก็ได้ครับเนี่ยที่บ่หลายก็เฮ็ดไปได้ อ่าสามารถ ดำรงชีพได้ครับบ่จำเป็นต้องสิไปใส่ในที่ มากมายหยังหลายล้นเพราะว่านาน้ำ อ่าในตึกน้ำลานนาคอนดอกคอนโดทุกมื้อนี่ปลูกไว้ห้อยไว้ก็ได้กินครับพี่น้อง อ่าจำเป็นหยังครับเฮาไปซื้อมีแต่แนวแพง อ่าทุกสิ่งทุกอย่างค่าครองชีพทุกมื้อนี่ อ่า ที่ตายแหล่บ่ตายแหล่ล่ะครับเพราะว่า อ่าเพราะว่ามีแต่ของแพง อ่าอย่างพวกนี้เขาเรานี่เฮาบ่ได้ อ่าเฮาปลูกเขาไปขายก็จริงครับแต่เป็นการ อ่าลงทุน คือเก่าครับหักหน้ารถบังมันก็ บ่เหลืออิหยังมากมายแต่เฮาก็เฮ็ดให้ดำรงชีพ ให้อยู่รอดครับให้อยู่รอด อ่าเฮาก็อาศัยว่าหลายล่ะพี่น้อง อาศัยหลายครับนี่ครับมื้อนี้ก็สิเลือกเก็บเขาออกช่วงบ่าย ช่วงค่ำแต่คิดว่า อ่าหลายพอสมควรมื้อนี้ก็สิได้ อ่าหลายหลายอย่างครับเฮาก็สิเก็บไป ครับล้วนแล้วมันก็เป็นแต่แนวได้อ่ารายรายค้าการค้าการขาย อ่าเฮาก็มีรายได้ครับพี่น้องมันก็ มีความสุขครับความสุขอยู่ที่การเฮ็ดการทำ นำเฮาล่ะครับพี่น้องอ่าเฮ็ดให้ทุกข์ก็เกิดจากทุกข์ ที่เฮางอมืองอเท้าพี่น้อง อ่าตื่นขึ้นจักสิได้เงินได้ทองใส่ใส่อยู่กินเป็นไปมื้อๆ ครับ อ่าที่เฮามี อ่า ดีกว่าเฮาบ่มีครับพี่น้องเฮาเฮ็ดไป อ่าจะค้านความค้าน บ่สามารถสิเฮ็ดให้คน อ่าอยู่ได้ครับ ความค้านมีแต่จนครับพี่น้องเฮาจะเฮ็ดให้เฮาจนครับเฮาต้องเฮ็ดให้เฮา อ่า ดีขึ้นมาครับ อ่า คนอีสาน อ่าพื้นไร่พื้นนาที่ดินมากล้น มีทุกคนครับสองไร่สามไร่งานหนึ่งสองงานเครื่องงาน อ่าเฮ็ดไปเบิดเกษตร อ่ามีรายได้สร้าง รายได้ อ่า มีอยู่มีกินบ่อึดบ่อยาก มีเงินฝากเงินเก็บมากมายครับอืมมากมาย อ่าพวกท่านเหล่านั้นบ่หาแต่ใส่เนื้อที่หลาย ผู้ท่านที่มีเงินมีทองมีเงินเก็บเงินฝาก บ่จำเป็นต้องว่าเฮาสิมีเงินเอ่อมีดิน อ่าร้อยไร่สองร้อยไร่ครับบ่ใช่ปัญหาครับพี่น้องดินเฮามีหน่อยๆไปหนึ่งสองไร่งานหนึ่งสองงาน เฮาได้ตลอดครับเฮาได้ ไปคู่มือคู่มือคู่เป็นปีเป็นเดือน สะสมหน่อยหาหลายพี่น้อง มันสิไปไสครับอ่าเฮาก็เบิ่งเอาคิดเอา อ่า ขอแต่เฮามันบ่รวยก็ขอให้มีอยู่มีกินครับขอให้เฮามีใช้บ่ได้หยิบไปยืมบ่ขึ้นเฮือนใต้ลงเฮือนเหนือ อ่าเขาบ่ได้เว้าได้ว่าให้เฮาครับ อ่าเฮาเป็นเฮาพึ่งตัวเองครับพี่น้องเฮาพึ่งตัวเอง อ่าตนเป็นที่พึ่งของตน อ่าบ่ได้พึ่งผู้อื่นยืนหยัดต่อลำแข้งของเฮา บ่น่าน้อยหน้าครับ อ่าบ่น่าน้อยใจพร้อมพี่น้อง อ่าความทุกข์ อย่าให้มันมาเป็นปัญหากับคนจนเฮา อ่าเฮาต้องเฮ็ดให้มันหาย เฮ็ดให้มันอ่าบ่จนครับบ่อดบ่จน อ่าก็เกิดความสุขเท่านั้นครับพี่น้องป้องไปเพื่อนฝูง ขอให้เป็นข้อคิดครับ อ่าขอให้เป็นข้อคิดขอให้เป็น อ่าปริยานในสันอ่าในการรับชมเกิดสติปัญญาอ่าเฮาสิไปเฮ็ดให้เฮา ขัดสน อ่าอยู่แบบคุดคู้ ครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือผมบอกไปก่อนหน้านี้ อ่า เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดแต่นากินข้าวเฝ้าแต่เรือนกินข้าว เฝ้าแต่เรือนปีละเที่ย มันนี่มีประโยชน์อีหยังครับพี่น้อง เฮ็ดไร่นากินข้าวแล้วก็ได้หารับจ้างรับใบ มาซักหอกวม สัญจรร่อนเร่ออกไปจากบ้านไปเหตุการณ์เหตุงานในเมืองกรุงเทพกรุงไทยในเมืองหลอกเมืองหลวง ลำบากลำบน เฮาต้องเฮ็ดให้ เงินมันอยู่ไกลเขาครับมันอยู่กับเฮาครับพี่น้องอ่าเพียงแต่ว่าคนเฮา คิดบ่คือกัน หาบ่เป็นครับ อ่ามันอยู่แค่เอื้อมครับมันอยู่นำเฮาครับพี่น้อง อ่าไม่จำเป็นต้องสิได้ไปดิ้นรนมา ไกลกวงอีหยังเฮาก็คิดหา สรรหา อ่า อยู่ในดินนี่แหละครับพี่น้อง อยู่นำเฮา เกิดปัญญาเกิดความสามารถ อ่าลุล่วงสำเร็จ ด้วย อ่าการเฮ็ดการทำความพยายามความอดความทน อ่ามันก็หายจนครับพี่น้องทุกชีวิต อ่าทุกคนทุกท่าน อ่าที่เดือดร้อนเข้าไปในเมืองในนา ครับ คิดเอาคักๆครับพี่น้อง จักปีจักเดือน เก้าปีสิบปียี่สิบปีมันก็บ่ดีขึ้นครับตราบใดที่เฮาใช้ ชีวิต อ่าหารับจ้างผู้อื่น อ่าการในสร้างฐานะ อ่าสร้างเรือนสร้างซ่านสร้างพื้นฐานให้มั่นคง ก็จริงครับ อ่าการรับจ้างก็จริงครับบ่ได้ลงทุน ก็จริงครับเพราะว่าอ่าบางท่านอ่านความคิดความอ่านแต่ละคนบ่คือกัน อ่าผมก็พอคิดพออ่านออก ตามที่จริงแล้วพี่น้องอนาคต ที่ มือข้างหน้าสิลำบาก คนเฮา ลำบากบ่สิ้นสุดครับ ผมจึงได้หันหวนอ่าชวนพี่ชวนน้องฝากพี่ฝากน้องเขาเยี่ยมชมแล้วก็ขอให้ คิดครับ อ่าคนที่เฮาเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบเกษตรแบบเพียงอ่าเฮ็ดเกษตร แบบพอเพียง เฮ็ดเศรษฐกิจให้อุดมสมบูรณ์ ต่อพวกเฮา มันดีครับพี่น้อง อ่าทุกท่านครับสุดท้ายนี้ฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานฝากยายอ้ายน้องนุ่ง อ่าเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องน้องพี่ เขามาเยี่ยมชมช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร อ่าฝากกดติดตามครับเป็นกำลังแรงใจ อ่าให้ ได้นำเสนอคลิปดีๆให้พี่ให้น้องต่อไปอยู่ในหัวในสวนเฮาในเนี่ยที่ อ่าหกเจ็ดไร่ก็สิค่อย นำ อ่าเสนออันใด ดีอันใดงามอันใดที่สามารถเป็นแบบอย่าง ของรุ่นต่อรุ่นของชุมชนคนทั้งหลายให้เขามาเยี่ยมชมครับ อ่าให้เขามาเยี่ยมชม ติดฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ อ่าพี่น้องเพื่อนฝูงทุกท่าน อ่า สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอให้พี่ให้น้องรับชมไว้สำหรับครับ อ่าขอให้พี่ความสุขในการให้งานพักผ่อน อ่าทุกท่านสวัสดีครับ